กว่า หกสิบ ปีที่โลกได้ถือกำเนิดสุดยอดม้าเหล็ก สิบ อันดับรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกมาจากประเทศอะไรบ้าง อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ สิบ อันดับรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกมาจากประเทศอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับผม กว่าเกือบ หกสิบ ปีที่โลกได้ถือกำเนิดสุดยอดม้าเหล็ก รถไฟความเร็วสูง ระบบคมนาคมช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางของผู้คนให้สั้นลง ประหยัดทั้งเวลาและต้นทุนในการเดินทาง โดยประเทศแรกที่เริ่มพัฒนาคือประเทศญี่ปุ่น จนในปัจจุบันทั่วประเทศทั่วโลกต่างเร่งพัฒนาและผลิตรถไฟความเร็วสูงในบ้านของตัวเอง แต่ประเทศไหนกันที่สามารถพัฒนารถไฟความเร็วสูงให้วิ่งได้เร็วที่สุดในโลก วันนี้จะพาไปดู สิบ อันดับรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกจะมีอะไรบ้างและมาจากประเทศใดบ้างนะครับ ท่านผู้ชมไปดูกันครับ หนึ่งนะครับท่านผู้ชม เชียงไฮ้เมกลิฟจากประเทศจีน ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยหกสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง เป็นรถไฟแม่เหล็กลอย ความเร็วสูงขบวนแรกที่วิ่งให้บริการเชิงพาณิชย์ด้วยความเร็วสูงสุดและเร็วที่สุดในโลกด้วย ซึ่งเคยทดสอบความเร็วสูงสุดถึง ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สามร้อยสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง ให้บริการอยู่ในตัวเมืองรอบเมืองเชียงไฮ้ เชื่อมต่อระหว่างสนามบินนานาชาติชางไฮ ฝูตง มายังสถานีหลงหยาง โดยใช้ระยะเวลาเพียง แปด นาที มีลักษณะเด่นคือ เป็นรถไฟความเร็วสูงพลังแม่เหล็ก ไม่มีล้อ ไม่มีเบรก ไม่มีระบบส่งกำลัง และถูกยกให้ลอย โดยใช้กลไกสนามแม่เหล็ก ยกให้สูงขึ้นจากรางประมาณ หนึ่งถึงสิบ มิลลิเมตร แล้วแต่จังหวะการวิ่งนะครับท่านผู้ชม สอง นะครับท่านผู้ชม เป็นรถไฟ ฝูซิงฮ่าว ซี อาร์ สี่ร้อย เอ เอฟ ทับ บี เอฟ จากประเทศจีน ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริงนะครับ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยสี่สิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมง เป็นรถไฟความเร็วสูงทางไกลที่เร็วที่สุดในโลก โดยให้บริการเชื่อมต่อระหว่างเมืองใหญ่ภายในประเทศจีน สามารถจุคนได้ถึง ห้าร้อย กว่าคน แบ่งห้องโดยสารออกเป็น สาม ชั้นนะครับ ได้แก่ Business Class First Class และ Econ Class ซึ่งรถไฟรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประเทศไทยให้ความสนใจและวางแผนว่าอาจจะนำมาใช้ในเส้นทางกรุงเทพถึงโคราชนะครับท่านผู้ชม สาม นะครับท่านผู้ชมรุ่น Harmony ซี อาร์ เอช สามแปดศูนย์ เอ จากประเทศจีน ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยสามสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมง นับเป็นรถไฟล้อเลื่อนที่วิ่งได้เร็วเป็นอันดับสองของโลก ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการวิ่งทดสอบแบบไม่มีผู้โดยสาร สามารถจุคนได้ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทเอกชนของจีน ที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากบริษัทเอกชนเยอรมนีและประเทศญี่ปุ่น ตัวรถผลิตจากวัสดุอลูมิเนียม น้ำหนักเบา ออกแบบส่วนหัวให้ลดแรงกดอากาศ ปนพลาสติกขณะวิ่ง จุดเด่นคือไร้การสั่นสะเทือนระหว่างขับเคลื่อน มีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น โคมไฟอ่านหนังสือ ปลั๊กไฟ โทรทัศน์ จอ แอล อี ดี พร้อมมีบาร์และเหล้าให้บริการด้วยนะครับท่านผู้ชม รุ่นที่สี่นะครับท่านผู้ชม ซินคันเซ็น เอช ห้า แอนด์ อี ห้า จากประเทศญี่ปุ่น ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริงนะครับ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สองร้อยยี่สิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมง หนึ่งในรถไฟความเร็วสูงที่คนไทยรู้จักให้บริการมาเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี เป็นรถไฟหัวกระสุนรุ่นล่าสุดที่เร็วที่สุด มีระบบลดเสียงรบกวนดีเยี่ยม เบาะนั่งทั้งหมดจะหันหน้าไปข้างหน้า มีทั้งแบบจองและไม่จอง รวมถึงมีบัตร เจ อาร์ Plus บัตรโดยสารสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางในญี่ปุ่นแบบไม่จำกัดครั้ง ซึ่งทำให้การเดินทางประหยัดมาก มีศูนย์กลางอยู่กรุงโตเกียว และทอดยาวไปยังทางเหนือของซัปโปโร ไปจนถึงทางตอนใต้ของทางงาซากิ มีเส้นทางให้บริการ เก้า เส้นทาง ไม่เพียงเท่านั้น จะมีแผนที่จะเริ่มดำเนินการอีก สี่ เส้นทางภายในปี สองห้าหกหก นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ รุ่นที่ ห้า นะครับท่านผู้ชม เอ จี วี อิตาโล จากประเทศอิตาลี ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยยี่สิบสามจุดหก ไมล์ต่อชั่วโมง มีชื่อเรียกอีกว่า Ferrari of the Track รถไฟสีแดง พลังในสังกัดของ Ferrari ถือเป็นรถไฟความเร็วสูงที่เร็วที่สุดในยุโรป จุคนได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า ถึง สี่ร้อยหกสิบ คน ให้บริการบนเส้นทางระหว่างกรุงโรมกับเมืองเนเปิล ระยะทาง สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง โครงสร้างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถนำไปรีไซเคิลได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีที่นั่ง สาม ชั้น มีโทรทัศน์และระบบถ่ายทอดสด และอินเทอร์เน็ตไร้สาย ก็คือ Wi-Fi ให้บริการด้วยนะครับท่านผู้ชม รุ่นที่ หก นะครับ ทัสโก้ สามร้อยห้าสิบ จากประเทศสเปน ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง มีชื่อเล่นอีกอย่างว่า พาโต้ ภาษาสเปนแปลว่า เป็ด เนื่องจากด้านหน้ามีลักษณะโดดเด่นคล้ายปากเป็ด เปิดตัวครั้งแรกที่สเปน แต่พัฒนาโดยบริษัทเอกชนเยอรมัน เดิมมีชื่อว่า เอ วี อี Class หนึ่งศูนย์สอง จุคนได้ประมาณ สามร้อยสิบแปด ถึง สามร้อยหกสิบห้า คน แบ่งห้องโดยสารออกเป็น สาม แบบ ได้แก่ ห้องโดยสารชั้นหนึ่ง ห้องโดยสารร้านอาหาร และห้องโดยสารชั้นประหยัด แต่ละห้องแต่ละที่นั่งมีโคมไฟอ่านหนังสือนะครับท่านผู้ชม รุ่นที่ เจ็ด นะครับท่านผู้ชม ฮาราเมน เวสเทิร์น เรลเวย์ จากประเทศซาอุอาระเบีย ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง ให้บริการในเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของศาสนาอิสลามในประเทศซาอุอาระเบีย ระหว่างกรุงเมกะและเมืองเมดินะ ช่วยลดเวลาการเดินทางเหลือประมาณ สอง ชั่วโมง ประกอบด้วยรถไฟทั้งหมด สามสิบห้า ขบวน แต่ละขบวนรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ สี่ร้อย คน และคาดว่าแต่ละขบวนจะสามารถขนส่งผู้โดยสารได้ประมาณ หกสิบ ล้านคนต่อปีนะครับท่านผู้ชม รุ่นที่ แปด นะครับ Deutsche Bahn ไอ ซี อี จากประเทศเยอรมนี ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริง สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ให้บริการในเส้นทางที่เชื่อมต่อจากเบอร์ลิน ไปยังมิวนิก ฮัมบวร์ก สตุตการ์ท และเมืองสำคัญอื่นๆของเยอรมนี รวมถึงสามารถนั่งไปออสเตรเลีย บรัสเซลส์ อัมสเตอร์ดัม และสถานที่อื่นๆ นอกเยอรมนีได้อีกด้วย สามารถรองรับผู้โดยสารได้ สี่ร้อยห้าสิบ ที่นั่ง ทำงานบนแนวคิดรถพลังงาน เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพลาขับเคลื่อนมากกว่าถึง ยี่สิบสี่ เพลา ทำให้รถไฟพลังงานน้อยลง สามสิบ เท่านะครับท่านผู้ชม มาถึงอันดับ เก้า นะครับท่านผู้ชม Korail เค ที เอ็กซ์ จากประเทศเกาหลีใต้ ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริง สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยห้า ไมล์ต่อชั่วโมง อีกหนึ่งในรถไฟสูงที่หลายคนน่ารู้จักกันดี ให้บริการสถานีหลักที่กรุงโซล เชื่อมต่อไปยังเมืองอื่นๆภายในประเทศเกาหลีใต้ และสิ้นสุดเส้นทางทิศใต้ที่เมืองปูซาน รถไฟเป็นการอัปเดตจาก เค ที เอ็กซ์ รุ่นก่อนหน้า ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ให้การออกแบบและสร้างในเกาหลีใต้ นับเป็นว่าเป็นรูปแบบการเดินทางที่ได้รับความนิยมจากคนเกาหลีอย่างมากนะครับท่านผู้ชม อันดับ สิบ เป็นอันดับสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม Eurostar อี สามสองศูนย์ จากประเทศอังกฤษ ความเร็วสูงสุดที่วิ่งให้บริการจริง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง หรืออีกชื่อคือ British Rail Class สามเจ็ดสี่ ตกแต่งภายในโดย Pininfarina สไตลิสต์ ยานยนต์ชื่อดังชาวอิตาลี สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ เก้าร้อย ที่นั่ง เพิ่มขึ้น ยี่สิบ ที่นั่งจาก Eurostar อี สามร้อย รุ่นก่อน สามารถเดินทางระยะทาง สามร้อยห้า ไมล์ภายใน สอง ชั่วโมง สิบหก นาที ด้วยความเร็วสูงสุด สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง ความพิเศษคือการลอดอุโมงค์ ยูโรทันเนล อุโมงค์ใต้ทะเลที่เชื่อมต่อระหว่างเกาะอังกฤษและยุโรปตะวันตกได้แก่ฝรั่งเศส เบลเยียม และเนเธอร์แลนด์นะครับท่านผู้ชม จากทั้ง สิบ อันดับข้างต้นจะเห็นว่าจีนสามารถครองอันดับรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกได้ถึง สาม อันดับนะครับ แม้ไม่ได้เป็นประเทศแรกที่ให้กำเนิดรถไฟความเร็วสูง แต่ก็นับว่าจีนสามารถก้าวกระโดดจากการเป็นผู้เรียนรู้มาสู่ผู้สร้าง และที่สำคัญกำลังจะกลายเป็นผู้นำของโลกด้านเทคโนโลยีการขนส่งรถไฟความเร็วสูงอย่างเต็มตัว ไม่เพียงเท่านั้น ทั้งจีนและประเทศอื่นๆ ต่างกำลังเร่งพัฒนาให้รถไฟความเร็วสูงในประเทศของตนเอง สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก สี่ร้อย เป็น ห้าร้อย และ หกร้อย ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นรถไฟความเร็วสูงเทียบกับเครื่องบินก็ได้นะครับท่านผู้ชม สำหรับรถไฟความเร็วสูงของไทยที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนานั้น จากแผนงานของภาครัฐ คาดว่าเส้นทางแรกกรุงเทพหนองคาย จะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในปี เจ็ดหนึ่ง หรืออีก สี่ ปีข้างหน้า เราทุกคนจะได้ยลโฉมและได้ใช้บริการรถไฟความเร็วสูงของไทยครั้งแรกหลังจากที่รอกันมานาน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกระบบขนส่งและคมนาคมที่ช่วยอำนวยความสะดวกลดเวลาการเดินทางให้คนไทยได้มากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ไปได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น เพราะทุกที่ก็อยู่แค่ปากซอยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูง สิบ อันดับที่เร็วที่สุดในโลกนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ภาษาอาจจะตกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชม ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ